กลุ่มเกษตรกรหมู่บ้านทองสุภาพจัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2548 เป็นกลุ่มของเกษตรกรจำนวน 17 รายในอำเภอไซเศรษฐา ห่างจากเวียงจันทน์ประมาณ 15 กิโลเมตร เกษตรกรกลุ่มนี้ผลิตและส่งข้าวเปลือกโคชิฮิคาริให้กับบริษัทผู้ส่งออกบราเธอร์ฮูด คอร์ปอเรชั่น ที่อยู่ในเวียงจันทน์ ผู้ซึ่งเป็นผู้สีข้าวและส่งออก บริษัทเป็นผู้ริเริ่มโครงการและจัดการวางแผนให้กับกลุ่มเกษตรกร เพื่อให้บริษัทได้ข้าวโคชิฮิคาริที่มีคุณภาพ และผลผลิตเพียงพอสำหรับส่งออกญี่ปุ่น เริ่มแรกเกษตรกรจะต้องได้รับการอบรม และเรียนรู้มาตรฐานคุณภาพของบริษัท เกษตรกรที่มีความสามารถโดดเด่น จะได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ของกลุ่ม เกษตรกรแต่ละรายจะได้รับปุ๋ยประมาณ 1 กระสอบต่อไร่ ปั๊มน้ำ และรถเกี่ยวข้าว เกษตรกรแต่ละรายมีการจัดสรรพื้นที่ประมาณ 12.5 ไร่ เพื่อทำการปลูกข้าวโคชิฮิคาริ ดังนั้นกลุ่มมีการปลูกข้าวโคชิฮิคาริทั้งหมดประมาณ 212.5 ไร่ เกษตรกรดีเด่นในกลุ่มคือนายสมสนิท โพสี อายุ 63 ปี ได้ถูกรับเลือกให้เป็นผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวโคชิฮิคาริ โดยได้เตรียมพื้นที่เพื่อการผลิตเมล็ดพันธุ์ไว้ 18.75 ไร่ เกษตรกรทุกรายในกลุ่มจะต้องใช้เมล็ดพันธุ์ที่ผลิตโดยนายสมสนิท วิธีการเพาะกล้าข้าวและการปลูกข้าวยังเป็นการใช้วิธีการแบบดั้งเดิม โดยส่วนใหญ่กระบวนการผลิตตั้งแต่การเตรียมดินจนถึงขั้นตอนการควบคุมแมลง ยังใช้แรงงานคนและอุปกรณ์ที่บริษัทจัดหามาให้ นอกจากนี้การใช้ยาฆ่าแมลงต้องมีการใช้ตามคำแนะนำจากผู้ผลิตอย่างเคร่งครัด ประมาณ 3 เดือนหลังจากการดำนา เกษตรกรจะทำการเก็บเกี่ยวข้าวเปลือก โดยเริ่มจากการตากข้าวเปลือกในนาข้าว ประมาณ 2-3 วัน หลังจากนั้นจะทำการมัดรวมกันเป็นฟ่อนและลำเลียงเพื่อทำการนวด ข้าวเปลือกจะถูกบรรจุในกระสอบปอขนาดถุงละ 80 กิโลกรัม จากนั้นภายใน 1-2 วัน จะมีรถบรรทุกของบริษัทมาขน เกษตรกรได้รับผลประโยชน์จากการติดต่อโดยตรงกับบริษัทส่งออก โดยเกษตรกรเป็นผู้ผลิตข้าวเปลือก ส่วนบริษัทเป็นผู้ทำการสีข้าว คัดแยก และบรรจุ ส่วนการขนย้ายและการเก็บรักษา จะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเกษตรกรและบริษัท ทั้งนี้เกษตรกรจะต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของบริษัทในการปลูกข้าวโคชิฮิคาริ และเกษตรกรจะต้องขายข้าวเปลือกทั้งหมดให้กับบริษัท โดยเฉลี่ยแล้วสมาชิกสามารถผลิตข้าวเปลือกโคชิฮิคาริได้ประมาณ 800 กิโลกรัมต่อไร่ ข้าวเปลือกทั้งหมดจะถูกส่งขายให้กับบริษัทที่ราคาประกัน 2 ล้านกีบ หรือ 7,500 บาทต่อตัน ปริมาณการผลิตนี้มากเป็น 2 เท่าของปริมาณการผลิตโดยเฉลี่ยในประเทศลาว ราคาประกันเป็นการตกลงกันระหว่างบริษัทและกลุ่มเกษตรกรตั้งแต่ต้น โดยทั่วไปแล้วเกษตรกรในกลุ่มจะมีรายได้ประมาณ 10 ล้านกีบ หรือ 6,000 บาทต่อไร่ หลังจากหักค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าปุ๋ย ยาฆ่าแมลง น้ำมันเชื้อเพลิง ค่านวดข้าว และค่าแรง เป็นจำนวน 2.55 ล้านกีบ ต่อ 6.25 ไร่ หรือ 1,536 บาทต่อไร่ เกษตรกรจะมีรายได้สุทธิประมาณ 7.45 ล้านกีบ ต่อ 6.25 ไร่ หรือ 4,464 บาทต่อไร่ต่อฤดูการผลิต เนื่องจากเกษตรกรทำการปลูกโดยเฉลี่ยคนละ 12.5 ไร่ และทำการปลูกปีละ 2 ครั้ง ดังนั้นเกษตรกรจะมีรายได้รวมประมาณ 29.8 ล้านกีบ หรือ 111,750 บาทต่อปี ในปี 2551 รายได้จำนวนนี้คิดเป็น 2 เท่าของรายได้ของเกษตรกรที่ปลูกข้าวแบบเดิม คุณสมสนิทเล่าว่า นับตั้งแต่เข้าร่วมกลุ่ม คุณลุงพอใจที่มีรายได้มากกว่าที่เคย ตอนนี้คุณลุงมีบ้าน 3 หลัง รถมอเตอร์ไซค์ 1 คัน รถแทรกเตอร์ 2 คัน ปั๊มน้ำ 1 เครื่อง และอุปกรณ์อื่นๆ นอกจากนี้ยังสามารถส่งเสียลูกชายและลูกสาวได้เรียนต่ออีกด้วย ปัจจัยสำคัญที่ทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จคือ 1. แม้เป็นเกษตรกรขนาดเล็ก แต่การรวมกลุ่มทำให้เกษตรกรได้รับการอบรม และได้รับปัจจัยการผลิตและอุปกรณ์ต่างๆ และพวกเขายังสามารถขายสินค้าให้กับบริษัทส่งออกได้อีกด้วย 2. บริษัทส่งออกเป็นตลาดที่เป็นหลักประกันให้แก่เกษตรกร ซึ่งผลประโยชน์นี้ไม่ใช่เฉพาะแค่เกษตรกรที่จะได้รับ แต่บริษัทเองก็สามารถมั่นใจว่าปริมาณผลผลิตของข้าวเปลือกโคชิฮิคาริเพียงพออีกด้วย 3. บริษัทมีการกำหนดคุณภาพสินค้าชัดเจน และยังช่วยเหลือให้คำแนะนำทางเทคนิคสำหรับการใช้ปัจจัยการผลิตต่างๆ รวมถึงการอบรม ซึ่งมีความจำเป็นต่อเกษตรกรโดยเฉพาะเวลาที่เกษตรกรเริ่มฤดูการผลิตใหม่ 4. เกษตรกรขายข้าวได้ราคาสูงขึ้น